อ้าวครับสวัสดีครับวันนี้นะครับหนุน Channel นะครับ ก็จะมารีวิวหรือว่านำเสนอนะครับเหรียญ ห้าสิบสตางค์นะครับกาญจนาภิเษกนะครับครบรอบ ห้าสิบ ปีนะครับ ของรเก้าของเรานะครับทำไมถึงนำมารีวิวรอบนี้นะครับก็คือว่า เหรียญห้าสิบสตางค์นะครับของรเก้าเนี่ยที่นำมารีวิวรอบนี้ก็คือเป็นในลักษณะของ ปั๊ม ขึ้นสอง step นะครับหรือว่าปั๊ม เออเร่อ คอยนะครับ คือเป็นสองขยักในลักษณะนี้นะครับ เนี่ยนะครับ จะเป็นแค่ส่วนบนตรงนี้นะครับ แต่ส่วนล่างไม่มีนะครับคล้ายๆว่าปั๊มแล้วเยื้องไปนะครับ ก็ได้นำมา รีวิวให้กับพี่ๆน้องๆได้ชมกันแล้วก็เหรียญนี้นะครับ จำนวนการผลิตก็ประมาณสัก หนึ่งร้อยห้า ล้านกว่าเหรียญนะครับ ก็เป็นในลักษณะของหนึ่งร้อยห้าล้านกว่าเหรียญจะเจอ สักสิบเหรียญหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบนะครับเพราะว่ามันเป็นเหรียญที่ที่ปั๊มแล้วผิดปกติ จากโรงงานกษาปณ์ไทยของเรานะครับแต่ทีนี้ เดี๋ยวผมให้ดูเหรียญที่ปั๊มออกมาแล้ว ในรูป ของทรงกลมนะครับก็ จะไม่มีในลักษณะนี้นะครับขออนุญาตนะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับว่า รูปแบบจะเป็นแนวไหนลักษณะไหนนะครับเนี่ยครับ กาญจนาภิเษกเหมือนกันนะครับ ห้าสิบสตางค์เหมือนกันนะครับตรงขอบด้านข้าง จะไม่มีสอง step นะครับแล้วก็ ไม่มีในเรื่องของ curve ตรงจุด ขอบด้านข้างเลยนะครับอันนี้คือเป็นในลักษณะของ เหรียญปก ปกตินะครับทีนี้ เดี๋ยว ว่าผม หลอกนะครับเนี่ยครับ ห้าสิบสตางค์นะครับ เหมือนกันนะครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของข้อมูลของเหรียญนี้ นะครับของเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับที่เป็น เออเร่อ คอยเนี่ย จะมีในรูปแบบไหนนะครับลักษณะของเหรียญจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวนำมา รีวิวให้กับพี่ๆน้องๆได้ชมกันนะครับ ครับเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับกาญจนาภิเษกนะครับฉลอง สิริราชสมบัตินะครับครบรอบห้าสิบปีนะครับกาญจนาภิเษกนะครับ รัชกาลที่เก้านะครับลักษณะของเหรียญนะครับ เหรียญกษาปณ์นะครับอลูมิเนียมบอลนะครับราคาห้าสิบสตางค์นะครับไม่ขัดเงานะครับ วงขอบนอกนะครับเป็นเฟืองจักรนะครับขออนุญาตนะครับให้ดูนะครับเป็นเฟืองจักรในลักษณะนี้นะครับขนาดเส้นผ่าจุดศูนย์กลางนะครับก็สิบแปดมิลนะครับขนาดความหนาของเหรียญนะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า มิลนะครับครับทีนี้เรามาดูด้านหน้ากันนะครับลวดลายด้านหน้าจะเป็นในลักษณะไหนนะครับ ลวดลายด้านหน้านะครับกลางเหรียญมีพระบรมรูปนะครับพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ พินพระพักตร์ตรงนะครับ ทรงเครื่องนะครับบรมขัตติยาราชนะครับปุติตาภรณ์นะครับสรองพระองค์คลุยนะครับภายในวงขอบเหรียญนะครับ เบื้องบนนะครับมีข้อความว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ สยาม มินทิราชนะครับบรมราชบพิตรนะครับ เบื้องล่างนะครับมีข้อความบอกว่ารัชกาลที่เก้านะครับโดยมี ลายกนกนะครับคั่นระหว่างข้อความเบื้องบนกับเบื้องล่าง ทั้งสองข้างนะครับ ครับทีนี้เราไปดูด้านหลังกันนะครับจะเป็นในรูปแบบในลักษณะไหนนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะ อยู่ตรงข้ามนะครับเนี่ยด้านหลังถ้าถ้าเอียงในลักษณะนี้ก็จะเป็น เออเร่อ คอยในมุมนี้นะครับแต่ทีนี้ ก็จะให้ดูในลักษณะนี้จะไม่มีนะครับเนี่ยมุมนี้จะไม่มีแต่จะอยู่ด้านล่างนะครับ ของเหรียญนี้นะครับ ก็ถ้ามองว่าชัดไหมก็คงจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับเพราะว่า แต่ก็เป็นสองขยักเหมือนกันนะครับสอง step เหมือนกันนะครับเหรียญ เออเร่อ คอยนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังนะครับ กลางเหรียญมี ตรานะครับสัญลักษณ์นะของงาน ฉลองนะครับสิริราชสมบัตินะครับครบรอบห้าสิบปีนะครับภายในวงขอบเหรียญนะครับ ด้านขวามีข้อความ นะครับ ฉลองสิริราชสมบัติครบรอบห้าสิบปีนะครับด้านซ้ายมีข้อความนะครับ ว่า วันที่เก้านะครับมิถุนาปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับ แล้วก็มีข้อความถัดมาก็ คำว่าประเทศไทยนะครับ เบื้องบนมีข้อความ บอกว่ากาญจนาภิเษกนะครับ เบื้องล่างมีข้อความบอกว่าห้าสิบสตางค์ ไทยนะครับ และมีคำว่าสตางค์นะครับ ตามตูดนะครับหรือว่าอยู่ด้านหลังนะครับ ครับวันที่ครบรอบวาระนะครับก็เป็นวันที่เก้า มิถุนายนนะครับปีพศสองพันห้าร้อยนะครับสามสิบเก้านะครับ วันที่ประกาศใช้นะครับก็คือเป็นวันที่นะครับยี่สิบ สิงหาปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับจำนวนการผลิตนะครับทีนี้จำนวนการผลิตก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าล้านนะครับสี่แสนสามหมื่นสี่พันเหรียญนะครับ ราคาทีนี้เรามาดูราคากันนะครับคนเราก็เน้นตรงราคานะครับถ้าเหรียญ บล็อกทั่วไปนะครับเป็นบล็อกที่ ไม่เกิดรอยตำหนิหรือว่าไม่เกิด ผิดปกตินะครับก็ราคาก็จะอยู่ที่สิบสามบาทถึงยี่สิบบาทนะครับแต่ถ้าเกิดว่า เหรียญที่ เออเร่อ คอยนะครับลักษณะของ ผลิตที่ร้อยห้าล้านเหรียญนะครับ จะมีสักกี่เหรียญนะครับที่จะออกมาในลักษณะนี้นะครับก็ราคาก็ จะเป็นพิเศษสักนิดหนึ่งนะครับก็อาจจะอยู่ที่ หลักห้าร้อยขึ้นไปนะครับหรือว่า หลักพันนะครับอันนี้คือเป็นเหรียญ เออเร่อ คอยนะครับก็ผมก็มีอยู่เหรียญหนึ่งนะครับ ที่นำมาฝากพี่ๆน้องๆนะครับแต่ทีนี้ว่าเราต้องมาดูเรื่องของน้ำหนักนะครับน้ำหนักของเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองจุดห้า กรัมนะครับ ครับก็ เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับที่นำมาฝากกับพี่ๆน้องๆนะครับเพราะว่า ข้อมูลนี้ที่ผม บอกในเรื่องของราคานะครับก็ หนังสือกษัตริย์ไทยนะครับอ้างอิงมาจากหนังสือกษัตริย์ไทยโดยตรงนะครับแล้วก็ ข้อมูลหนังสือกษัตริย์ไทยทั้งสองเล่มก็ ตรงกันนะครับก็ได้ นำมาฝากพี่ๆน้องๆนะครับก็เป็นสิ่ง หนึ่งนะครับที่เห็นว่าเป็นเหรียญ เออเร่อ คอยนะครับปั๊มสอง step เป็นมุมเยื้องอย่างนี้นะครับก็ เป็นข้อมูลดีๆนำมาฝากนะครับ ก็ฝากกดกระดิ่งกดติดตามหนุน Channel ด้วยครับ สวัสดีครับ